และวันนี้เป็นอีกวันที่เราจะไปติดตามภารกิจการขุดคลองของทางทหารนะคะ หลังจากขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว งานที่ทำต่อก็คือการพยายามพัฒนาให้ชุมชนเป็นพื้นที่สีขาวด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณสุทธดาเนติพานนท์
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะดิฉันมาติดตามภารกิจการขุดคลองค่ะ ตอนนี้อยู่พื้นที่เขตมีนบุรีนะคะ และที่เห็นนี้ก็คือเรือขนดินนะคะ ซึ่งทางกองทัพบกหรือว่าทหารนั้นได้มีการดัดแปลงเพื่อที่จะไว้ใช้สำหรับภารกิจในการขุดคลองค่ะ
สำหรับคลองในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นคลองลำต้นไทรซึ่งจะเป็นคลองหลักของชุมชนบริเวณลำต้นไทรพัฒนานะครับซึ่งมีความยาวประมาณ 2.8 กิโลนะครับซึ่งปัจจุบันก็ดำเนินการไปแล้วประมาณ 33% ซึ่งส่วนปริมาตรดินทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของเขตนะครับซึ่งได้ประสานกันอย่างใกล้ชิดกับชุมชนบางส่วนนี้ก็จะมาทำเป็นคันดินนะครับเพื่อป้องกัน น้ำรั่วซึม
คลองลำต้นไทรแห่งนี้มีลักษณะตื้นเขินการมาขุดลอกในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการขุดลงไปที่ความลึกจาก 3 เมตรเป็น 5 เมตร ส่วนความกว้างก็ขยายเพิ่มขึ้นเป็น 20 เมตร คลองลำต้นไทรนั้นถือว่าเป็นคลองสายหลักที่อยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวกันของเขตมีนบุรีและหนองจอก เป็นลักษณะชุมชนริมคลอง ชาวบ้านส่วนใหญ่อาศัยอยู่กันมาหลายสิบปี ซึ่งคนเฒ่าคนแก่ของที่นี่ได้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของชุมชนว่า การขุดคลองนั้นนอกจากจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากอุทกภัยแล้ว ยังช่วยทำให้ลำคลองสะอาดด้วยค่ะ
ผมถือว่าดีมาก คือว่าคลองตรงนี้ดั้งเดิมเนี่ยเป็นคลองที่แคบมาก คือน้ำไหลผ่านเนี่ยจะลำบาก คือน้ำจะมีเน่า และน้ำจะขุ่นตั้งแต่ทางหน่วยงานทหารมาลอกคูคลองเนี่ย คลองก็กว้าง น้ำที่ว่าจะเป็นมลพิษเรื่องเน่าเรื่องเหม็นนี้จะไม่มี ก็ตั้งแต่เกิด50 ปีแล้ว
50 ปีเนี่ยเท่าที่จำความได้เนี่ยเคยขุดลอกไปแล้วประมาณกี่ครั้ง
ครับผม
ขุดกันบ้างไหม
ขุดครับผมก็ประมาณโอ้ยเกือบ20 ครั้งแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ขุดเป็นระบบแบบนี้
และด้วยความที่เป็นชุมชนริมคลองนะคะ แต่เดิมก็จะมีสะพานข้ามคลองตรงหน้าบ้าน เป็นแบบบ้านใครบ้านมันค่ะ แต่ตอนหลังพอมีการขุดลอกคลอง ชาวบ้านก็ยินยอมที่จะให้เจ้าหน้าที่ทหารทำสะพานส่วนรวมนะคะ เพื่อใช้ร่วมกันในหมู่บ้าน อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดการกีดขวางทางน้ำด้วยค่ะ การที่ทหารเขา มาช่วยเราแบบนี้เนี่ยดีไหมคะ
นะ ก็ดี
ดีช่วยยังไงบ้างคะ
ก็เขามาช่วยทำคลองเราให้มัน กว้างขึ้นแล้วก็ไอ้หญ้าในคลองไม่เยอะก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาช่วยทำในหมู่บ้านลำต้นไทรนี้มีความสะอาดขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นนี่นะคะก็คือคันดินนะคะที่ได้มีการขุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะ ในส่วนของกองทัพบกนั้นก็จะมีการนำเอาหญ้ามาปลูกนะคะ เพื่อที่จะปกคลุมให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันนะคะ ก็เป็นการส่งเสริมทัศนียภาพบริเวณด้านนี้นะคะ ให้มีความสวยงามด้วยนะคะ ควบคู่ไปกับการรณรงค์นะคะ สร้างชุมชนสีขาวให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดยาเสพติดด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือโครงการที่กองทัพบกนั้นทำเพื่อประชาชนค่ะ สมศักดิ์ใจหานถ่ายภาพสุทธดาเนติพานนท์รายงาน